ฝนตกมาเมื่อคืนก็แรงเหมือนกันครับ น้ำจากที่ไม่มีก็มี สดชื่นชุ่มฉ่ำเลยครับ ยามเช้าเสียงกบเสียงเขียดร้องระงม เนาะ ผมก็จะเอาอันนี้ มาอุดน้ำ อุดน้ำไว้ก่อน จะได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ต้นกล้วยต้นอะไรก็ดูสดชื่นขึ้นมาเลยนะครับ กล้วยผมปลูกไว้ อู้น้ำสาผมไหลเลยนี่ เบิ่งก่อน เสามาออกมาเบิ่ง โอ้ก็คือเก่าบ่หลายปานใดดอก โอ้หลายเติบ น้ำสาขึ้นมาหลายเติบครับ น้ำบ่อขึ้นมาหลายเติบ เนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ อู้เกือบ เกือบถึงฝั่งพอดี น้ำบ่อขึ้นมาเยอะเลย ผมเชื่อถุงนี่แหละไปอุด อุดทางน้ำ คุณปลาบอน ตะไคร้ผมสวยมากเลย ตะไคร้ที่ปลูกไว้สวยมากเลย สวยงามยามเช้าครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องระงม พระอาทิตย์กำลัง ขึ้นสูงเติบเลย คราวนี้ก็อย่างนี้แหละครับ บรรยากาศบ้านทุ่ง <coughs> นู่นร้านหมูกระทะอยู่เนาะ อันนี้ถุงใส่ปลานะครับ ถุงใส่ปลาที่เอามาเลี้ยง ก็เดี๋ยวจะเอา ไปอุด อุดท่อ เพราะน้ำรู้สึกว่าน้ำไหล ต้องกักน้ำไว้ครับ กักน้ำไว้ให้พอเพียง กับการใส่ปุ๋ย หญ้าก็ หญ้าวัวไม่กิน อันนี้หญ้าหวายขาว มันแข็ง เนี่ยท่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะอุดท่อนะครับ อุดท่อก็ต้องใช้ เดี๋ยว ผมต้องทำยังไงดี อื้อดึงแขนเสื้อกัน ใส่เสื้อแขนยาวมา ต้องอุดอุดรูท่อเนาะ ต้องไปเอาถุงอันนี้อีก ไม่อยู่มันหลวม ต้องยัดดินป่ะ ต้องใช้ดินช่วยป่ะ เอากระสอบดีกว่า กระสอบใส่เข้าไปในถุงด้วย <coughs> กระสอบเก่า กระสอบเก่ายัดเข้าไป มันก็สามารถดึงออกได้เนาะ กระสอบเก่า เราสามารถดึงระบายน้ำออกได้ กักเก็บน้ำครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกัน เดี๋ยวทำงานสองมือกัน ช่วงนี้